โอ้เย่
โอ้ปังเลยนะเอ
ฮิปฮอปเย่เย่เย่
อย่ามาวันนี้วันนี้มาได้เห็นมุม คือต้องบอกก่อนว่าใครๆถ้าสมมุติว่า ผมต้องบอกว่าคือขอขออนุญาตเจอเพื่อนๆทุกคนนะที่ที่มาที่ประเทศไทยนะแล้วก็คือ นั่งซะเป็นชิลเลย คือประมาณว่า เราเนี่ยสมมุติใครมาที่บ้านผมเนี่ยก็จะได้เห็นมุมมองที่แบบว่าน่ารักน่ารักที่แบบว่าดูแบบธรรมชาติของน้องๆที่มานะเหมือนหลายคนไอเดสซ่าแค่ไหนพอมาบ้านผมนิ่งเลย ไอจินเนี่ยซ่าแค่ไหนพอมาบ้านผมปุ๊บหงอยทั้งแก๊งใครมาก็คือแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครั้งแรก
อ่ะมีทอมมี่อ่ะที่ไม่ไม่นิ่ง ผมยอมแพ้จริง
คุณอย่าประมาทมันแค่ครั้งแรก
เฮ้ย ใครบอกผมบังบังอ้าวทำไมอ่ะ พี่เอา my my friend my friend want Charlie outside no มาเรามาฟัง ติดฝนกันเบสเปิดติดฝนมา อ่า มาลองลองเงียบๆเดี๋ยวคนด่าเราอืม
เข้าไปใกล้อีกหน่อยนะน่า ให้คนเห็นไกล
เรื่องรักก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงใช้เวลาเธอคืนไหม ดื่มกาแฟ กับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนาน Netflix อีกสักครั้งหนึ่งพอเราสบตาอยากให้ฝนนาฬิกาก็ได้ไหม ใช้ เขาคงไม่ได้ยังอยากให้ฝนได้ไหมฉัน ฉันจะไม่ยังอยากจะใช้ชีวิตกันไป แต่เธอไม่ฉันไป เอากันไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันเราไม่ไหว ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังมีจะกลับไปเที่ยวไม่สบายอยู่กันไหม You tell me why ติดฝนอยู่ด้วยกันก็ได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซาเราอีกแป๊บเราขอกินเธอได้ไหม รีบโทรมาแล้วอย่าได้หายไป
เย้
ว้าว
น่ารัก
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเป็น Bella เดี๋ยวมีแอนแอนนี่อ่ะ Bella Bella ออกไปก่อน Bella Bella wait wait ชาลี and เบส นี่ดูอ่ะ wait wait เอามาสองคนอ่ะเปิดดิเออ ติดฝนไงก็ดูดิเมื่อกี้ก็ดูดูสิ่งสวยงามไปแล้ว
อาทิตย์ฝน
ทำไม อ่า เอาดิเออ
มี some drink
อ่า
water
มันเต้นด้วย
เอา
เอาโหเน็ตไม่เติมไอ้เบส อืม
ถามเพื่อนๆเขาก่อนไหมว่าเขาอยากดูป่ะ
เอาไม่รู้ผมไม่สนอ่ะเจ๊หันมาหน่อยหันมากล้องนิดนึงเออเมื่อกี้ดูเดี๋ยวก็ไม่หันมาทางนี้เจ๊เออ
อ่ะเอาใกล้ๆเลยอ่ะดูกันให้พอใจ
เฮ้ยอ้าว อัม Bella and
อย่าลืมสิ
นานาลังนาลัง
นาเลย
มา
นาเลย
หกโมงแล้ว ยังไม่เข้านอน
ดู
ดึกดื่น Netflix
แป๊บนึง
ฝนยังไม่ซา เช้า อ่า ทำไมอ่ะ ไม่ไปเว้ยจะอยู่เนี่ยอ่ะ ไม่เอาไม่คนบอกไม่เอาไม่เอาผมยิ่งร้องนะครับผม กันเจอเช็ดสิเต้นดิเบสเอาให้ได้นะผมเอาดิ
ไม่ให้ดูหรอก รอดูเขาก่อน
เออ
ให้
นาฬิกา
ดูสิ
ใช่ เช้าแล้วพอหรือยังอยากให้ฉันรักกันจังเช้าแล้ว
ที่
สู้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน เป็นได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนซา
ไม่สบายก่อน
สบาย ไหม no no อะไรอะไรโอ้โห no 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 เต็มไว้
เขาขำกันน่ะ
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม เธอไม่
มันยังไม่
ไอ้เบส เข้ามาแบบคนแม่งออกเลยว่ะพอเราเข้าอ่ะ
เขา เขาไล่เรา
ให้ Bella
no no no
Bella เออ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 ให้
no no
Bella and friend อ่ะเออ อ่ะไอ้ one เอา one one hook you
คนออกคนออกหมดเลยเหรอ
คนออกคนออกมาเลย เอ้านารังนารัง and dance dance again one one more เอาไงอ่ะ
น่ารักน่า รัก One more.
one two three
เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก็ได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม
ติดฟันอยู่เลย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ คนบอก people say no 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 ชาลี no อ่ะเดี๋ยวปิดเพลงเรามาคุยกันต่อ no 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 เออมา อ่ะขอหลายคนที่เพิ่งเข้ามาอีกทีอันนี้คือน้องนารังนะครับผมนารังอะไรนะนารัง
นาเลย
나랑
นารัง
나링 나링
นาแรง
나링
นาแรง ท่องสักประมาณ
Remember, remember.
เจ็ดสิบที
Remember.
팅통 팅통.
อ่า sixty time again เออเออเออ
อยู่ติงตองอยู่ติงตอง
นาแรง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 อ๋อผมรู้แล้ว เราก็จำเสียงเวลาเด็กแว้นเบิร์ดรถนั่นแหละ
เออ
랄랭 Bella.
นั่นแหละ and Bella อืม
응.
ต้องบอกว่าเขามาอยู่ย้ำอีกทีหนึ่งประเทศไทยสามอาทิตย์ละ three week แล้วอยู่ประเทศไทยแล้วก็อีกสี่วันจะกลับ Korea แล้วเราก็เลยบอกว่ามีโอกาสก็คือได้ได้คุยกันเป็นอะไรที่แบบดีๆนะ
ใช่
ภาพสวยมากอันนี้คือกลับมากล้องโทรศัพท์ปกตินะครับผมตอนแรกใช้อีกเครื่องด้วยแต่ว่าเสียงมันจีก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องอีกเครื่องเก่ามาแทนนะครับผมอ่ามามาอ่ะวับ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 
What?
วับ
What?
เออ
no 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 วับเนี่ย um your your channel TikTok people what need need to know yeah you to you ด้วยอืมอ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าว่า
What? 아, my channel? 아,
อะไร
TikTok and I G
no no เอาเอาเอาแค่
아이디?
TikTok เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินไม่ได้เอาแค่ TikTok TikTok
อ๋อ ลืมลืมลืมติ๊ก
อ่ะมา
โชว์ติ๊ก
쇼?
yes
ติ๊ก
อ่าอ๋อ
쇼?
yes
쇼?
yeah นั่นนั่งอ่ะอ่ะใคร
날래.
cap cap ไว้เร็ว
날래?
เออ เออ เอา cap ไว้เร็ว
นาแรง
Bella.
อ่า
น่ารักไปตามเลย
And Bella.
เบลล่านี่ขายหลายคนรู้รู้อยู่แล้วอ่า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 
Bella. 어,
พี่ปูพี่ปูการันตีน่ารักน่ารักจริงๆทั้งคู่เลยการันตี
เออ เออ เออ
Bella, 나래.
อ่ะเขาบอกว่าให้แบบ turn turn on live
No?
yes okay
No?
yes and people จะได้แบบกระโดดข้าม
어.
อ่า
ห้องไปได้เออเพื่อนๆจะได้โดดข้ามห้องไปได้เนาะ
ใช้ people follow
นี่
아, 오케이, 오케이.
Thai people say you very น่ารัก
ออนไลน์
to Peter น่ารักน่ารัก you and friend อ่า
아,
you you like ปุ๊บ and เดี๋ยวให้เพื่อนๆโดดไป เอาให้ช่องทางชาลีเนี่ยทำงานไม่ได้เลย เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับช่องชาลีเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าชาลีเนี่ย
เพื่อนๆกระจายไปตาม
ชาลีอ่ะกระจายกระจายลูกค้าไม่จ้างชาลีแล้วเออ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้ก็คือผมผมก็อ่ะก็มีความสุขดีเพื่อนๆก็กระจายไปทั่วนะครับ ตอนนี้คืองานไม่มีจริงนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆ turn on live ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราเราโดดข้ามกันไป เพราะว่าตอนนี้เราเรากระจายห้องนู้นสองหมื่นห้องนี้หนึ่งหมื่นห้องนี้ห้องชาลีแม่งไม่เหลือคนดู
ต่อไปก็ไม่เหลือละ
ขายของไม่ได้ ก็คือทำงานไม่ได้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดู
I'm turn on.
อ่ะ U U P K with Charlie เอ้ยแบบว่าแบบแบบ V V together เพื่อนๆจะได้กดได้
พี เค
อืมไม่แบบแบบแบบ not อืม P K
นี่
อ่ะกดยังไง and and แต่ว่าอืมอ่ะเดี๋ยวให้ Bella เชิญ
Bella.
นาลัง
I will invite 나랭.
อ่า
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ and นาลัง
요거 mute, mute.
what
Me mute.
อ๋อโอเคโอเคปิดเสียง and นาแรงนาแรงเป็นเพื่อน best best friend Bella นะครับผมก็คือเพื่อนๆเนี่ย
My friend.
อ่าข้ามข้ามไปกดติดตามกันได้ น้องคนนี้ผมจะบอกให้ว่าไวโอลินสุดยอดแล้วก็คือเปียโนเก่งมากๆ อ่ะ กดตามไปเลย ให้ช่องผมค้นหมดไปเลย <laughs> อืม
ไปเลยนะไปเลยนะ
กดตามกดตามกดตามได้เพื่อนๆไปกดตามเลยเออ
น่ารัก น่ารักจริงน่ารักจริงพี่ปูการันตี
อาเบสไม่เข้ามาด้วยเหรอ
Different.
อ
บินเลย TikTok บินเลย
อ๋อ TikTok ซี อี โอ บินอยู่ เออ
น่าสงสาร
เอออ่ะอ้าวทำไมพอให้ออกแล้วคนเข้ามาเยอะกว่าเดิมอ๋อคือคนที่ติดตาม Bella ก็เหมือนเนี่ยไลฟ์อ้าวอันนี้ค้าง อืมเล็กเล็กอ่ะตามตามเพื่อนๆไปตามกันได้เลย คือผมก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้เนาะให้เพื่อนๆได้เจอเจอตามมาอ่ะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวขวางอ่ะขอ
ใช่ เจอแบบน้องๆน่ารัก
อืมอ่ะเบสเบสเข้ามาดิเอออ่า เดี๋ยวเขาฟ้องใครขโมยช่องกู อืม อืม อ่าวันนี้สบายๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้เกียรติกันพิมพ์กันแบบน่ารักน่ารักผมดีใจมาก ต้องบอกว่าดีใจมากจริงนะเบสที่เราได้ได้เห็นข้อความที่เพื่อนๆน่ารักน่ารัก
ใช่
เอาจริงๆพอแบบทุกคนมาแบบเยี่ยมเยียนเรามันมีความสุขอ่ะมันมีแบบ
กันนะครับ มีความสุขมากมีความสุขมากอืมนั่นแหละจะปูนั่นแหละคือมีความสุขนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็ได้เจอสาวสวยของเราอยู่แล้ว
เออ
อืมเดี๋ยวสาวสวยเขาก็มาอยู่แล้วเนาะอืม
ไม่เจรักทุกคน
เอ่อยกเว้นชาลีอืม
ใช่
มากก็เดี๋ยวต้องบอกว่าที่ที่เราเนี่ยจะเป็นประมาณว่าขออนุญาตเป็นที่แบบให้เพื่อนๆได้มา เพราะว่าคือเราบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเดียวเพื่อนๆทุกคนอยากมาด้วย คือทุกคนเนี่ยทักเวททักอะไรผมรู้สึกว่าผมผมผมมีความสุข
ใช่
เพื่อนๆก็มีความสุขอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาโชว์แววลิงกันโอเคเดี๋ยวให้ให้แบบอีกสักประมาณหนึ่งนาทีดูหน้าผมด้วยอ่ะแม่งพูดอยู่คนเดียวอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูน้อง
เขาไม่สนใจฟังคุณหรอกเขาไปฟังสองห้องนี้แล้ว
ๆคือคนที่อยู่อ่ะเกรงใจเฉยๆไม่ต้องเกรงใจนะกระโดดไปได้เลยนะครับผม
อือฮึ
ผมต้องบอกก่อนว่าผมผมผมไม่ได้ไม่ได้อะไรนะแต่ผมอาจจะว่าวันไหนนะผมอาจจะขอ จักรยานของชาลีที่ว่าชาลีไปแบบใครที่ตัวท็อปเนี่ยเวลาชาลีขายของนะอาจจะขอสักชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะไม่งั้นก็คือชาลีอาจจะต้องไม่ต้องทำงาน เพราะว่าชาลีไปแบ่งคนดูแต่ละที่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นคนตอนนี้คือชาลีทำงานไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรคือคือน่ารักมีมิตรภาพน่ารักน่ารักอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงนะเพื่อนอย่าอย่าว่าผมเห็นแก่ตัวนะเออไม่เป็นไรเข้าใจกันได้ อืม มิตรภาพที่แสนดีขอบคุณเพื่อนๆมากเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาไลฟ์กันต่อ แล้วก็หล่อไว้วันนี้ ตกใจโอ้โหไอ้เบสกูบอกจริงนะครั้งหน้ามึงอย่าแต่งหน้านะเว้ยคือคือแบบอย่าเสียตังค์แต่งหน้านะ
หล่อกว่า แต่งหน้ากับไม่แต่งไหนหล่อกัน
콘.
โหคิดหนักเลยมันหล่อทั้งคู่เลยนะ
ไม่ไม่
นี่
คือคือ
กล้าถามเนาะ
คือผมผมงงมากว่า
เบฟ
นี่คือมึงไปแต่งหน้าชั่วโมงนึง
ไปทำผมอีกชั่วโมงนึง
ชั่วโมง ทำผมมา
Many
แล้วคือผมจะบอกให้ว่าช่างโคตรเก่ง แต่ด้วยแบบได้เท่านี้จริงๆอ่ะ ได้เท่านี้จริงๆ
오, 찡찡 a lot of following.
โอปป้าเบส
โอป้า
안 하는데 언니
yes
โอปป้าปู
우와, follow so fast.
อืม อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามน้องๆกันอีกทีหนึ่งข้ามข้ามช่องผมไม่ได้นะผมผมมีความสุขที่ได้คำนี้แค่ว่าบางวันอาจจะขอความร่วมมือขอตรงๆใครด่าก็ด่ากูหมดเลยเพราะว่าเราไปให้เพื่อนๆจากที่ว่า
나는 어차피
ใครว่าผมก็ไม่เป็นไรจากน้องๆบางคนเนี่ยสิบคนเจ็ดคนที่ผมพาไปจนหลักหมื่นหลักอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตบางทีถ้าแบบพี่ไลฟ์เนี่ยก็ก็แบบแบ่ง
ไม่พี่พี่พี่ขายของอยู่
พี่ขายของก็คือขอสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะเพื่อนๆเข้าใจกันเนาะอืมแต่ว่าตอนนี้คือตามสบายตามกันได้เลยเพื่อนๆตามกันได้ตามได้ เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องสอนไวโอลินชาลีเพราะชาลีเนี่ยเล่นไวโอลินไม่เป็นแต่ชาลีมีไวโอลินอ่ะ
มีไวโอลินเยอะแต่เล่นไม่เป็นตั้งก็ไม่เป็น
Now violin?
เออ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนจริงๆนะขอบคุณทุกคนมากวันนี้ที่ให้เกียรติกันพิมพ์กันแบบน่ารักน่ารัก
ใช่วันนี้เพื่อนๆน่ารักจริง
ทีมเราดีใจมากได้เจอน้องๆแล้วก็จะมีฝรั่งมาอีกด้วยนะมีฝรั่งเพื่อนผู้ชายผมเยอะแยะมากมายที่เดี๋ยวจะมาขอบคุณมากให้เพื่อนๆได้เห็นหลายๆมุมมองอ่า มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆเดี๋ยวแบบโอลี่ชาลีแล้วเดี๋ยวเรามาเรามานี่กันโอเคอ่าเพื่อนๆขอบคุณที่ไปกดติดตามกันนะ
오케이, 오케 이. โอเค
เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันวันนี้ก็คือคือเพื่อนของ Bella เนี่ยแล้วก็คือให้น้องได้ได้อยู่ด้วยอืม
끄,꺼 야지, 이제. 아, turn off this. 어, 이제 꺼야지. 아, 오케이.
Yes bye bye
빠빠이 ขอบคุณค่ะ
มาผมต้องบอกว่าวันนี้ผมมาเอาไวโอลินมาประมาณแค่แค่แค่สิบตัวแต่ว่าเนื่องเอาไวโอลินเน้นตัวที่มันหลักร้อยปีหรืออะไรมาเงี้ยนะ แล้วเป็นของเยอรมนีของอะไรพวกนี้จบสรุปน้องบอกว่าไอตัวที่ถูกสุดผมที่มันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ๆจบเลย เสียงดีสุด
เสียงดีสุดมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันเป็นสายใหม่และเป็นตัวที่เรา setting ไว้อยู่แล้วด้วยเลยแต่น้องเขาเป็น setting เร็วมากเขาแบบน้องเขาเป็นแบบจูนแบบนี่มาก
ตั้งสายให้พี่แน็กแป๊บเดียวเลย
อีกทีนึงชื่ออะไร
นะ
นานาแรง
나
นะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าแบบเพื่อนๆไงอ่า
아, 나렌 카
นาแรงอันนี้เบลล่า
벨 라
อืมหลายคนรู้จักกันอยู่แล้วนาแรงเขาบอกว่านาแรงสวย
อ้า
อ่าอย่าอย่าไม่จริงไม่จริง
สวยจริง
ไม่นี่คือน้องเนี่ยหุ่นเป็นแบบว่าโมเดลเลยนะเพราะว่าสูงมากร้อยเจ็ดเอ็ดพี่ปูอ่ะพี่ปูไปยืนจะได้รู้ไม่ต้องอายพี่ปูอ่ะ you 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 stand เลยเออดูดูดู อ่า น้องปู
เนี่ยชอบให้เจเข้าไป
เออ
나
ฆ่าตัวเอง
เจ๊
라
อ่ะ
ไม่ต้องเจ๊หรอก
나 랑 나랑 나랑 나 랑
ผมยังไม่เท่ากันเลยดูดิโอ้โหดูดิ ตายอ่ะ โอ้โหนี่น้องเขาเหย่งเนี่ยประมาณนี้
เข้าไปโดนแกงชัด
คือ we we are same เลยคือร้อย
Same same.
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดเอ็ดเอ้ยร้อยหกเก้าร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดเอ็ด
ๆร้อยเจ็ดเอ็ด
เจ็ดเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
เออ หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดอืม
เจ็ดเอ็ด
อายแต่ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าวันนี้ผมจริงๆผมจะแต่งหน้าครับผมใส่ส้นสูงก็ได้แต่ไม่เอาผมรู้สึกว่าอยากแบบขี้เกียจแต่งแล้วตอนนี้หน้าแหกหมดแล้วก็เลยแบบว่าสบายๆนะเพื่อนๆมาเดี๋ยววันนี้ให้ Bella โชว์ไวโอลินอ่ะเบลล่า
เนี่ย โอเค โอ้ violin
อ่า
ว้า
time.
ว
ให้ you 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 แบบโบโบ
Violin.
I I don't I I don't know โบแบบพูดพูด
อ่ะโอเค
วันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีนะครับผมเลยเอาโบมาประมาณ ยี่สิบโบ
โอ้
คือ
โอ
คือผมไม่รู้ว่าจะเอาโบไหนมานะฮะก็คือให้น้องมาเลือกตัวที่ดีโบนี่ต้องบอกว่าบางตัวเป็นล้านนะเจ๊
้
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
어.
Oh my god
อ่าอ่าเอายางสนหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊นี่นี่นี่คือมันเป็นโบแบบเออนั่นแหละยางสนอ่ายางสนที่ไหน
ไหนอ่ะ
อันนี้เนี่ยเยอะ
นี่นี่
อ๋อนี่อ่ะอันนี้เป็นยางสน เนี่ยไวโอลินเนี่ยไม้เนี่ยต้องมียางสนแต่บอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่สามารถสียางสนได้นะครับเนื่องจากว่าชาลีอ่ะชาลีแบบ cannot เพราะว่าชาลีแบบ when ชาลี play อาชิวอาชิว ก็เลยก็เลยไม่สียางสนนะ ครับ
You want this?
ฮะเออ yeah แบบ
<laughs>
I I cannot เลยแบบชาลีแบบ cannot play violin because แบบน่ะเพราะว่าผมแพ้ยางสนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบไวโอลิน อืม แล้วคือก็บอกว่าไวโอลินเนี่ยจริงๆผมสะสม หลายคนถ้ารู้เนี่ยผมมีไวโอลินเยอะมากคือผมชอบสะสมไวโอลิน ชาลีเนี่ยชอบ cello double bass violin my home have
Oh, really?
เออเออใช่ชอบมาก ๆ นะครับผม
와, 찡찡?
มาเดี๋ยวผมมาดูให้อ่าอ่าเดี๋ยวเอานี่ด้วย
One hundred
น้องๆน้องๆงงรถก็เยอะบ้านก็เยอะ
One hundred?
อืม
เครื่องดนตรีก็เยอะน้องถามว่าจริง
อ่า คือต้องบอกว่าโบโบของไวโอลินเนี่ยคือคือไม้สีที่เพื่อนๆเห็นน่ะมันมันแต่จริงตัวแพงน่ะ ผมลองมาแล้ว ไม่ต่างมันอยู่ที่คนเล่น คือผมเล่นแย่ทุกอันเจ้าของแพงของถูกตัวนี้ไวโอลินเนี่ยอาจจะต้องแบบเซตแทบจะตลอดตลอดเวลาที่การเล่นใหม่นะครับ เนื่องจากว่าสายของมันเนี่ย
ๆหย่อน
มีการแบบว่าขยับได้เยอะ แล้วเนื่องจากผมจะบอกว่า ผมอะระหว่างที่น้องเซตไวโอลินผมมาคุยกันแล้วกัน ผมไม่ได้หยิบไวโอลินหลายหลายตัวมากนะ เพราะว่าผมเก็บไว้หลายปีสิ่งที่ผมเจอคืออะไรรู้ป่ะ เก็บไม่ดีมันผ่านความร้อนผ่านห้องร้อนกาวแม่งหลุดเสียดายทุกตัว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไป set up ได้ตรงตะกงตะเกียบข้างในมันล้มหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยเนี่ย
This.
อ่าโอเค เนี่ยคือต้องบอกว่าผมเนี่ย ผมน่าชอบตัวนี้ เพราะตัวนี้เป็นอิตาเลียนไวโอลิน วานิชอะไรสวยหมด แต่ว่า Bella บอกว่า not good not good
Not good, but more.
อ่าแต่ว่า
My style.
แต่ว่าอันนั้นชอบกว่า อันนั้นเป็นเป็น master ที่แบบไม่ได้มีชื่อดังมากทำ
เขาบอกว่าเหมือนเสียงมันกังวาน
อ่า sound มัน sound มันกังวานแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า sound ของของไวโอลินแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เดี๋ยวให้ Bella โชว์อ่าชาลีไม่ต้องพูดมากคือโชว์เลย
เข้าเข้าไปใกล้
어
อืมโอเคนะพี่ปูแบบไม่ไม่ต้องขยับเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องขยับตัวเอาอ่าโอเคมา
Just show? No music?
อ่ะ you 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 what what
Yes, music. You want music?
아,
what what music เบสเอาโทรศัพท์มา
All about the day?
อ่ะ All About That Day เป็นเพลง
ๆอ่
Yeah.
ที่
า
Charlie song.
ที่ ชาอ่าชาชาลีเล่น เอ็ม วี ตอนนั้นชาลียังแบบ My Face แบบ slim
아.
slim slim slim
now แบบโอ้โหพักอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องโชว์เพลง All About That Day และหลังจาก All About That Day เนี่ยผมจะขออนุญาตให้น้องได้โชว์แบบโซโล่แบบเพลงที่แบบจับจ้าบเพราะว่าน้องต้องบอกว่า
아.
อ่า you want up song
어, good.
อ่าโอเค
ว้าว
มา
ได้ฟังได้ฟังสดๆด้วยนะ
อืม ว้าว โอ้เบคคนดูก่อน เริ่มใหม่คือคือแบบชาลีอะข้องใจจริง
Ah,
อิตาเลียนไวโอลินกูอ่ะ
ah, okay.
เฮ้ยแบบแบบ
This is
อ่าอ่าอ่าโอเคคือ
okay.
อิตาเลียนไวโอลินกูอ่ะโอ้ยกูเจ็บใจจริงๆอ่ะโอ้ยแต่ว่าต้องบอกกันว่า sound มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูของสำหรับผมเรียกว่าของแพงก็ได้อ่ะที่ผมชอบสะสมกับไอของไม่แพงแต่ว่าน้องบอกว่าของไม่แพงดีกว่าเยอะเดี๋ยวเรามาดูเบสเปิดให้อีกทีนึงอ่าต้องบอกกันว่านี่ไม่ใช่ไวโอลินน้องนะครับเลยทำให้อ่านไม่ได้เล่นได้เต็มที่ไม่คุ้นมือแต่ว่าแค่นี้คือสุดยอด
Okay.
อ่ะ sound อิตาเลียน
เสียงต่างอยู่นะ
อ่าอ่าเบสหยุดอ่า Bella you know
I
anybody บอกอันนี้
this is more good.
อ่า
But this is this string is this more good.
อ่าอ่าอ่าคือ
But this string is good.
สายที่สามมันอันนี้
อ๋อ
อืมคือต้องบอกกันว่าอะไรคือต้องบอกว่าไวโอลินเนี่ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับเสียงและ sound ต่างกันมากแต่เพื่อนๆในกลายเป็นว่าชอบตัวนี้ มากกว่า
But this
แต่สายมัน
this violin is this strong string is not good.
อืมอืม อืม
But this string, this violin is good.
good อ่า
อ๋อ
อ่าก็คือ
But this song have many this string, so this violin is more good.
อื ม ส่วนเดี๋ยวผมพามาดูตัวที่ผมแม่งชอบมากเพราะอายุไวโอลินมันเยอะมากเยอรมนีแต่
แต่
짱
Bella บอกว่า
ไม่ได้เรื่องเลย
very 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 bad violin โอ้โหตัวนี้นี่คือไอ้ไอ้ตัวนี้ยังไม่สุดตัวนี้ไม่สุดมีตัวตัวสุดอันนี้แบบตกกระปรกไวโอลินฝุ่นเยอะเออ
So dirty. 쭈 쭈
มามาฟังของโคตรแพงแต่เสียงโคตรห่วยกัน
쭈
เออ
Dirty.
เออ
Dirty.
เออ
Many dust. 오.
เออ
오.
เออเออเออโยนทิ้งแม่งเลยเอออ่ะมาแบบอ่ะขอขอดูมาฟังเสียงไวโอลินห่วยกันเออเอ
Okay.
อ
Dirty violin.
อ่ะเดี๋ยวให้ให้จูนก่อนเบสกุดหยุดก่อน รถไฟมาเออไอตัวนี้ต้องเก็บดีตัวนี้โคตรอันนี้เลย
แต่ Bella บอกเสียงอันนี้
เอ้ยเอ้ยเออเอออ่ะตอนตอนแรกบอกอันนี้ตอนแรกบอกของไอ้นี่ดีแต่ว่าสลับกัน เนื่องด้วยเนื่องด้วยบอกว่ามันมีมันการการที่เราเปลี่ยนหางปลาอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนเสียงได้เลยนะอุปกรณ์อะไรเงี้ยตัวจูนตัวอะไรพอเราเปลี่ยนปุ๊บมันดีขึ้นเยอะมาเดี๋ยวเรามาฟังแบบของของห่วยกันอะแต่โคตรอ่ะโคตรแพงแต่ของห่วยมา เสียงต้องแป้งจริง Bella
Yes.
you can stay one week but I have two hundred violin อ่ะ I want แบบ
Okay.